สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาทำความสะอาดเจ้าตัว timemore c2 กันนะครับเราใช้อุปกรณ์หลักๆก็น่าจะมีเจ้าตัวเป่าลมนะครับ1ตัวนะครับ เตรียมไว้นะครับแล้วก็น่าจะต้องมีแปรงนะครับปัดนะครับอย่างนี้นะครับสัก1อันเริ่มต้นเนี่ยก็ เอาเจ้าตัวโถด้านล่างนี้ออกก่อนด้านล่างเนี่ยก็สามารถหมุนออกได้เลยนะ โดยที่เราล็อกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับเอาเจ้าตัว ด้ามหมุนเนี่ยล็อกไว้แล้วก็ ค่อยๆหมุนออกนะครับ ล็อกไว้แล้วก็หมุนออกเลย หมุนให้คลายออกจนสุดนะครับ ออกแล้วครับเรียบร้อยก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เวลาถอดออกมาแล้วเรียงลำดับไว้ด้วยนะเดี๋ยวลืมเดี๋ยวใส่ไม่ถูกนะครับก็ชิ้นแรกตัวนี้นะครับตัวปรับเบอร์บดนะครับชิ้นที่1ชิ้นที่2ออกมานี่ก็จะเป็น คล้ายๆทองเหลืองนะครับก็จะเป็นตัวรองนะครับตัวรองที่ปรับเบอร์นะครับกับเจ้าตัวเฟืองนะครับ ชิ้นที่3ก็คือเจ้าตัวเฟืองบดนะครับของ timemore ก็จะเป็นลักษณะนี้ปล่อยแล้วก็ ตัวต่อมานะครับ เพื่อนๆ เอามือรองไว้หน่อยนะเดี๋ยวจะหล่นหายนะครับ ก็จะเป็นตัวสปริง นี่สปริงแบบนี้ แล้วก็ อย่าเพิ่งเอาออกนะเอามือรองไว้ก่อน เป็นแหวนนะครับเป็นแหวนรองแบบนี้นะครับแหวนมันก็จะเป็น2ด้านมันจะเหมือนกันนะ จะเป็นแหวนกลมๆแล้วก็ ทางด้านหน้าด้านหลังมันก็จะเป็นแบบเดียวกันใส่ด้านไหนก็ได้เวลากลับเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วอันนี้คือด้านในตัวนี้หมดแล้วนะ ก็ค่อนข้าง เลอะเทอะเปื้อนนะครับแล้วก็เราก็ดึงเอาเจ้าตัวฝา ตัวฝาแล้วก็ตัวที่หมุนเนี่ยออกได้เลย ท้ายแล้วจะคือเจ้าตัวแกนนะครับแกนที่ติดกับเฟืองเนี่ยถอดดึงออกจากด้านบนนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ได้เวลาปัดทำความสะอาดนะครับ ใช้เจ้าตัวเนี่ยแปรงปัดธรรมดาแหละนะครับ ปัดออกให้เอี่ยมนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำไม่ต้องใช้อะไร มาล้างนะ เดี๋ยวมันจะแห้งยาก นะครับปัดให้ทั่วนะครับ ตรงเฟืองนี่ก็ปัดออกให้หมด นะครับสปริง ตอนถอดออกย้ำเลยนะใครกลัวลืมเนี่ยเรียงลำดับไว้จะได้ใส่กลับเข้าไปได้ถูกต้องตามลำดับหรือใส่ผิดใส่ถูกนะครับ เนี่ยง่ายมากเลยอ่ะ แล้วก็ เอาแปรงปัดนะครับ ถ้าด้านในที่แบบไม่ถึงจริงๆก็เป่าลมเอาเอี่ยมและนะครับ เอี่ยม สะอาด นะครับง่ายมากง่ายจริงๆแล้วก็ในโถนี่ก็ปัดปกติเนาะเขาก็จะมีแบบผงเศษกาแฟติดอยู่ เวลาประกอบเข้าไปเนี่ยก็ทำตามเดิมเลยนะครับ เข้ามาทางไหนก็ออกทางนั้นด้านบนนะครับที่เป็น นี่ตัวล็อกแกนด้านบนเนี่ยเราก็เอาเจ้าแกนโลหะใส่ลงไปเลยนะครับเอาด้านที่เป็นตัวน็อตอย่างเงี้ยนะครับ และต่อมาเพื่อนๆก็ตามลำดับเลยนะครับใส่แหวนลงไปเลยแหวนเนี่ยสองด้านเหมือนกัน สปริงนะครับ เฟืองโลหะ ฐานรองนะครับที่เหมือนเป็นทองเหลืองนะครับตัวฐานรองก็ใส่ไปให้มันตรงรูกับเฟืองนะครับมันจะมีรูอยู่ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วกดนะครับ เพื่อนๆดันแกนไว้แล้วกดใช้มือกดไว้นะ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนเจ้าตัวปรับเบอร์บดเนี่ยให้ลงไปแล้วก็วิธีที่ง่ายเหมือนเดิมใช้เจ้าตัว แกนหมุนเนี่ยล็อกไว้ จับมือล็อกไว้เลยนะครับแล้วก็หมุนเข้าง่ายมากหมุนให้สุดเลยให้เป็นเบอร์0เรียบร้อยแล้วครับ ปิด เสร็จเรียบร้อยครับ timemore c2 ของเราก็กลับมาสวยงามเหมือนเดิมก็หมั่นเอาออกมา เช็ดทำความสะอาดปัดฝุ่นต่างๆบ้างนะครับเพราะว่าบางทีแบบเราใช้กาแฟหลายตัวเนาะกาแฟหลายตัวมันก็อาจจะแบบมีผงสะสมอะไรอยู่นะครับอาจจะกลายเป็นแบบ blend เป็นกาแฟ blend โดยไม่รู้ตัวก็ได้เพราะว่ามีกาแฟหลายชนิดอยู่ในนี้นะครับมีเศษผงในนี้เยอะนะครับก็เอาลองไปใช้กันดูนะครับวันนี้ก็ฝาก กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้นะครับมีคลิปอะไรใหม่ๆจะได้เจอกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ